สวัสดีครับ ผมนายเลอศักดิ์ครับ วันนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือใครก็ตามที่ดูคลิปนี้นะครับ ดูสอนมาดูว่าวิธีการดูเลข ไอ พี ของคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนั้นดูยังไง แล้วเปลี่ยนค่ายังไงนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่แผงควบคุมเพื่อเปิดหน้านะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ต พอเราไปที่เครือข่ายและอินเทอร์เน็ตแล้วดูสถานะเครือข่ายและงาน หลังจากนั้นให้เรากดไปที่อินเทอร์เน็ต กดไปที่ตัวข้างล่างนะครับ พอเรากดตัวที่ตัวข้างล่างแล้วให้เราไปคลิกที่รายละเอียด แล้วมันจะโชว์หน้าต่างๆ ให้เราจำเลขตัวข้างบนที่ผมเอาเมาส์ชี้ไว้นะครับ แล้วกดปิด ซึ่งแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ให้เราไปแล้วให้เราไปกดที่คุณสมบัติ กดไปที่ ไอ พี วี สี่ นะครับ แล้วกดไปที่คุณสมบัติเพื่อเปิด หลังจากนั้นให้เรามาที่ตั้งค่า ไอ พี และให้เราตั้งค่า ไอ พี ตาม ไอ พี เครื่องที่เราดูมาเมื่อกี้นะครับ โดยผมจะตั้งเป็น ไอ พี เครื่องนี้ก็คือ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด ศูนย์ หนึ่ง และหลังจากนั้นให้ตั้งเลขตามที่ผมพิมพ์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวโดยขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปการที่เราจะไปเปิดหน้าเว็บไซต์ของอินเทอร์เน็ตที่เราเชื่อมกับของคอมเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ หลังจากเราเปิดแล้วให้เราพิมพ์ ไอ พี ของเครื่องที่เราดูมานะครับ คือของเครื่องผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปด จุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ให้เรากดไปแล้ว Enter แต่อันนี้ของผมเคยเข้ามาก่อนรอบหนึ่งแล้ว อ่ะ มันเลยจะขึ้นอย่างนี้นะครับ โดยให้ทุกคนนั้นสามารถเลือกคลิกดูได้เลยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูตามนี้นะครับ โดยการเปลี่ยนเลข ไอ พี นั้นจะมีจะมีความง่ายนิดเดียวนี่แหละครับ ซึ่งมีอยู่แค่นี้ ซึ่งถ้าเอาดูจริงๆงั้นดูเลข ไอ พี ก็มีแค่ช่วงตอนต้นนั่นแหละครับ เพราะว่ามันดูง่าย แป๊บเดียวไม่ถึงสองนาทีเองครับ แค่นี้แหละครับ ขอบคุณครับ